ส่วนพริกนะคะ เมื่อกี้เราได้ดูแล้วนะคะวิดีโอชุดแรกนะคะ ตอนนี้เราจะสัมภาษณ์คุณประนอมนะคะ ขอถามนิดนึงว่า ฉีด V-Planta เนี่ยฉีดยังไงคะผสมแบบไหนแล้วฉีดกี่วัน สัดส่วนเท่าไหร่
ก็คือฉีดก็อาทิตย์ละครั้งถ้าเราเก็บอย่างวันนี้เนี่ยตอนตอนเช้าเก็บเนี่ยเย็นก็ให้ฉีดเลย ฉีดเลยเพราะว่าเขากินเนี่ยใช่เราไม่ได้ฉีดบ่อยเพราะว่าเราต้องฉีดพร้อมกับยาพวกฆ่าแมลงวันทองอะไรเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อเก็บแล้วก็ฉีดเลย อืม
คือการว่าถ้าเราฉีดบ่อยเนี่ยคนกินเขาก็ไม่ปลอดภัยเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่เราก็ไม่ใช้ยาแรงเราจะใช้ผสมกับเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวนี้แล้วก็
ค่ะ
ฮอร์โมนพวกอย่างอื่นนี่เราก็เมื่อก่อนใช้ฮอร์โมนอย่างอื่นพอมีตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้เราเอาตัวนี้เป็นหลัก
อ๋อใช้ตัวนี้แทนเลยนะคะ
อ่าตัวนี้เป็นหลักมันก็จะเขียวแล้วความดกของมันก็จะเห็นไหมเม็ดมันก็จะจะเยอะ
ก้านเป็นยังไงคะก้านของพริก
ก้านมันแข็งเม็ดมันก็จะมันกว่าที่ว่าเราเราใช้แล้วมันจะดี
อ๋อ ก็ดูแล้วดูสวย
อ่าแล้วก็ใช้ก็เหมือนเดิมฮะน้ำยี่สิบลิตรหรือยี่สิบห้าลิตรต่อหนึ่งช้อนนิดเดียวอ่ะเหมือน
สวยมากเลย ค่ะ
เหมือนช้อนที่เขาให้อ่า
ช้อนเล็กๆเป็นช้อนปาดนะคะ
ใช่ใช่ช้อนหนึ่ง
น้ำยี่สิบลิตร
นิดเดียว
แล้วแล้วอันนี้ที่เนี้ยประมาณสักกี่งานคะเนี่ยที่ปลูกเอาไว้เนี่ย
อันนี้ประมาณสักสองงานได้ไหม
สองงานเนี่ย
สองงานแล้วมันมันมีทั้งที่มันก็สิบไร่เนี่ยมันปลูกมาหมดแต่ว่าเราฉีดทุก
อืม
อ่าอาทิตย์ละครั้งขอให้เขาอาทิตย์ละครั้งแต่น้ำเนี่ย
ค่ะ เอ่ออาทิตย์ละครั้งใช่ไหมเจ็ดวันครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ฉีดพริกเนาะ
ค่ะ
โอ้สวยวิวก็สวยด้วยเนี่ย
เออเนี่ยตัวเองเก็บไปกิน
อืม คนคนเก็บพริกก็สวยนะเนี่ยดูข้างหน้า <laughs> เจ้าของสวนก็ดูดีดูดี
ดูดิดี
นะคะวันนี้มาชิมมะยงชิดแต่ว่าเรามาดูสวนพริกด้วยนะคะ สุดยอดมากเลยอ่ะมันอันนี้เพิ่งเก็บไปเมื่อวานนะแต่ว่ามันแดงแล้วอ่ะเออมันสุกอีก
เก็บเมื่อวานค่ะวันนี้แดงอีกแล้ว เพราะ
แดง
แล้วอ่ะ
ว่าถ้าเป็นเป็นถ้าเป็นสีเนี้ยถ้าถ้าสมมติว่าเก็บไว้อะสีเนี้ยพรุ่งนี้มันก็จะเริ่มแดงอีกแล้ว
มันแดงไวเนาะ
สีน้ำตาลใช่ไหม
อืมเนี่ย ใช่
อืม เราแต่เราเก็บสีน้ำตาลด้วยไหมเราไม่ได้เก็บใช่ไหม
ก็บางวันก็เก็บแต่เมื่อวานเนี่ยเก็บไม่ทัน
นิดหน่อยมันจะมีปนมันนิดหน่อย
มันจะสุกขึ้นเรื่อยๆนะคะสุกขึ้นเรื่อยๆ
ถูกแล้วมันเก็บเก็บ
ดูเนี่ยเก็บเมื่อ
อ่าแล้วก็เก็บ
ไม่ทันไง
วานเนี่ยเยอะเลยเนี่ย
ไป เยอะมากเลยแล้วใบเขียวเขียวเขียวอือเลยอ่ะเนาะ
เก็บเข้ม
อืมเขียวเข้มเลยอ่ะ สุดยอดมากเลยเนาะ น่าจะผลผลิต ได้เพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะมันอ่าแทนที่เราจะเก็บเอ่ออย่างทุกทีเราสั่งเขาสั่งเก็บเนี่ยมันไม่ค่อยพอให้ไหมคะ
เยอะเลยใช่ไหมคะอืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่อันนี้ก็เก็บไม่หมด
โอเคขอบคุณประนอมมากค่ะขอบคุณคุณประนอมนะคะ
เก็บไม่ทัน เขาเรียกเก็บไม่ทัน
เออเก็บไม่
<laughs> สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ